สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ กลับมาทำคลิปแล้วครับ อย่างที่หลายๆคนรู้นะครับว่าผมก็มาอยู่ที่โตรอนโตได้ประมาณ หกเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตไม่ได้เล่าอะไรให้ทุกคนฟังเลยว่าชีวิตที่นี่เป็นยังไง จริงๆก็อยากทำคลิปเก็บไว้เล่นๆแหละครับ เก็บไว้ดู แผนวันนี้ก็คือผมจะออกไปร้านกล้องนะครับ ไปซื้อของแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานเล่นนะครับ แล้วก็ตอนเย็นจะไปกินข้าวกับเดีย ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็ออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกที ได้เวลาครับ ตอนนี้ผมก็กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวผม ให้ดูห้องที่อยู่ที่นี่ก่อนเลยครับว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น คือที่นี่มันก็เป็นคอนโดครับ สภาพห้องก็เป็นอย่างนี้ เหมือนจะกว้างนะครับ เพราะว่าเลนมันวาย แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปกำลังดีอยู่สองคน แต่ว่าห้องนี้รกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นโซนทำงานของผมนะครับ ซึ่งโคตรรก จริงๆมันสะอาดกว่านี้นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ยุ่งมากเลยไม่ได้เก็บ เสื้อผงเสื้อผ้านู่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็นที่นอนจริงๆที่นอนมีอันเดียวครับ ที่นอนมีอันเดียวแต่ว่าเราซื้อมาเพิ่มเพราะว่าอยากนอนแบบสบายๆเต็มที่เลย อันนี้ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศสำคัญมากครับ ผมเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เคยปิด <laughs> อันนี้ก็เป็นแอร์กับฮีเตอร์นะครับ ซึ่งมันจะเป็นมาจากตึกก็คือเราสามารถเลือกเป็นร้อนหรือแบบเย็นก็ได้ ที่คอนโดเขาเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนระบบก่อน ว่าถ้าสมมติในหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็น heat หน้าร้อนเขาก็เปลี่ยนเป็นแบบเย็นนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ต้องมีเลยก็คือมันเป็นเครื่อง เอ่อทำความชื้นนะครับ ไว้เปิดตอนหน้าหนาว เอาเอาเพราะว่าอากาศมันแห้งมากนะครับ อย่างอื่นก็เหมือนคอนโดทั่วไปครับ ปกติคอนโดไม่ได้แย่มากครับ ไม่ได้เก่ามากแล้วก็ไม่ได้ใหม่มาก ก็มีเครื่องล้างจานให้ ตรงนั้นก็จะมี เครื่องซักผ้านะครับ อันนี้ก็เป็นที่เก็บเสื้อผ้า เครื่องซักผ้าเพิ่งพังไปน้ำมันรั่ว นี่เป็นเครื่องซัก นี่ก็เป็นเครื่องอบก็คือปั่นแล้วก็อบปุ๊บแห้งเลย สะดวกดีครับ นี่ก็เป็นเก็บรองเท้าจักรยงจักรยาน เปิดไฟครับ รองเท้าจักรยงจักรยานนู่นนี่นั่น ก็ที่ผมอยู่นะครับ มันก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ที่นี่เพราะว่ามันเป็นมิดทาวน์ ตรงนี้มองไปไกลๆนู่นก็เห็น จะเห็นเป็นสี่แยก วันนี้ก็อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาว ประมาณ ยี่สิบสี่ องศา แล้วก็ sunny แต่ sunny ปุ๊บมองไปข้างนอกนี่คือ cloudy นะครับ ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าฝนจะตกกันแหละ โอเค เดี๋ยวเราออกไปกันเลยครับ ไป โอเค ไปกันเลย คอมไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิดอะไรทั้งนั้น ค่าไฟฟรี ค่าน้ำฟรี โอเค อยู่ข้างนอกแล้วครับ ก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะเป็น เมฆเยอะนิดนึง เดี๋ยวเราจะ ปั่นเข้าไปในเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นทางว่าระหว่างเข้าไปในเมืองนี้มันเป็นยังไง ระยะทางก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ถือว่าไม่ไม่ไกลมาก จริงๆใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ก็เดี๋ยวระหว่างที่ปั่นไปนะครับ ผมก็จะเล่านู่นนี่นั่นให้ฟังด้วยนะครับ อันนี้ลงเนินนี่ครับ ก็จะเห็นรถไฟฟ้าตรงนี้ครับ เราก็ปั่น เลียบไปเลย ตรงนี้คือจุดที่ผมกลัวที่สุดนะครับ เวลาปั่นจักรยานตอนกลางคืน เพราะว่า ตรงนี้เป็นเหมือนสุสานครับ สุสานที่เขาแบบคนคริสต์ก็ฝังศพกันเนาะ แต่ว่าตอนกลางคืนตรงนี้มันก็จะมืดเลยอ่ะ อ่ะนี่ก็เป็นทางเข้า แต่ว่า จริงๆแล้วอันเนี้ยก็ เขาก็ให้คนมา เดินเล่นมาปั่นจักรยานเล่นได้นะครับ เป็นเหมือนสวนสาธารณะแหละ แต่มีหลุมฝังศพ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยที่นี่นะครับ ค่อนข้าง safe นะครับ safe หมายถึงว่าเขามีเลนจักรยานเห็นไหมครับ ทุกคนจะเห็นเลนจักรยานอยู่ แล้วก็เขาก็จะระวังกันมาก เรื่องการข้ามถนนอะไรเงี้ย นี่คิดดูนะครับ ตอนลงเนินยัง เร็วขนาดนี้ ขาปั่นกลับเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องสืบ เช้า เดี๋ยวเราจะแวะกินกาแฟร้านโปรดผมก่อนแล้วกันครับ นั่งชิวๆ ซึ่งอยู่ข้างหน้านี้ครับ เดี๋ยวเรากินกาแฟกันก่อนครับ I'm good. Can I get one ice americano?
I mean, iced Americano, sure thing.
Yep.
For here to go.
Uh, to go.
And that's everything today?
Yeah, I'm good.
Thank you.
ทีนี้ก็ต้องให้ทิปนะครับ กาแฟดีจัดๆอะบอกเลย Enjoy ครับ ฝนจะตกไอ้เหี้ย ก็เดี๋ยวนั่งเล่นแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวว่ากันว่าจะไปไหนต่อ เหนื่อยแหละสองกิโล <laughs> เดี๋ยวพาไปดู พารากอน สไตล์โตรอนโตนะครับ
Where you going? Oh, are you fucking?
<laughs> อยากจะตะโกนอะไรก็ตะโกน อยากจะด่าอะไรก็ด่า แล้วก็ไม่มีคนสนใจเลย ความเหี้ยคือไม่มีใครสนใจใครทั้งนั้น นี่แหละครับถึงแล้วฮะ กลางเมืองจริงๆ ผมจอดให้ดูแป๊บนึงดีกว่า อันนี้ อันนี้น่าจะมีอีเวนต์ ตรงนี้จริงๆมันจะเป็นลานกว้างๆครับ ก็มีนี่เป็นห้าง Eaton Center ที่ผมบอกว่ามันเป็นพารากอนนั่นแหละครับ คนก็จะช้อปปิ้งช้อปปิ้งเดินเล่น ซื้อของกินนู่นนี่นั่นป่ะ เดี๋ยวเราไปร้านกล้องถ่ายรูปครับ เราถึงร้านกล้องแล้วนะครับเนี่ยเพนรี่ Okay, grab it. Yeah. Sorry? Yeah, it's good. Thank you. เสร็จแล้วครับ ไป กูจะเข้ามาทำเหี้ยอะไร
โอเคครับ ตอนนี้ก็พักอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับ ก็แบต GoPro จะหมดครับ ผมลืมเอา power bank มา <laughs> จบ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเอ่อไปกินข้าวที่แถวแถวริมน้ำนะครับ เราจะปั่นไปทางเซาจากนี้ไปก็ประมาณประมาณสิบนาทีอะไรเงี้ยครับ ประมาณ สองสามกิโลครับ ไม่ไกลมากครับ ก็จะพาไปดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ต้อง save แบตก่อนครับ ขอบคุณครับ เจอกันครับ ไป เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะปั่นลงใต้ไปเจอที่นี่ เจอกันครับมาถึงแล้วแป๊บเดียว เหมือนเหมือนได้มาพัทยานะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นคือสนามบินนะครับเนี่ยมีเครื่องบินจอดอยู่ ไม่รู้เห็นเปล่านี่เจอเดียแล้วครับ แล้วก็อยู่กันที่ร้านไอศครีม
โมโนโลจี
โมโนโลจี
พี่อร่อยค่ะ
กินอะไรอะ
มันเป็นรส banana pudding และที่ไทยอ่ะ
กล้วยอ่ะ
มันเป็นกล้วยแล้วใส่พุดดิ้ง ไม่อร่อย
หวานเนี่ย
ร้านอื่นเขาไม่ค่อยทำโคนแบบสด
นี่ยังอยู่ที่เดิมนะครับที่เป็นริมน้ำนะครับแต่ว่า เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปกินอะไร
เดี๋ยวเราไปกินไปกินอาหารไทยไหม
อืมก็ได้
อืม
กินหลีเป๊ะ
อืม
คือ ตอนแรกว่าจะกินแถวนี้นะครับแต่ว่า ตอนแรกผมแวะไปร้านหนึ่งแล้วแต่มันคนมันเยอะคนมันเต็มอะอยากนั่ง patio ข้างนอกแต่ว่ามัน
ไม่เพราะมันได้ location ที่เนี่ย
เออ
ไม่รู้อร่อยเปล่า
มันไม่ให้นั่งเลยนะ
หรอ
เออมันให้นั่งข้างในหมดเลยเหมือนมีคนจอง เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารไทยนะครับชื่อว่าร้านหลีเป๊ะนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินไปขึ้น subway เดี๋ยวต้องส่งเดียขึ้น subway ต้องปั่นไปอันนี้ก็เป็น landmark นะครับของที่นี่ เรียกว่า ซี เอ็น Tower ข้างบนมันจะมี มีร้านอาหารป่าวะเดียว
มีมั้ง
เออแต่ว่าเราไม่เคยขึ้นไปนะ
ฝรั่งเรียกว่า middle middle finger of Toronto
Middle Finger of the World อันนี้ก็คือ Rogers Center นะครับเป็นสนามเบสบอลนะครับ เอ๊ะใช่ป่าวะ
เป็นสนามอะไรไม่รู้
เออน่าจะสนามเบสบอลมั้ง
สนามอะไรก็ได้ปะ
เออหรือว่าแบบเป็นสนามกีฬาอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากเขาจะจัดแข่งเบสบอลนะครับที่นี่
นี่ไง ดูเจ
คนที่นี่นะครับคลั่งกีฬามากครับ ทีมของเขาก็คือบูเจนะครับ ก็คือคงเก่งอะมั้งผมไม่รู้เหมือนกันอะ ถึงแล้วครับหลีเป๊ะนี่ครับซ้ายมือ คนน่าจะเยอะ มาแล้วครับ หมูกรอบแหละบ้านเราอ่ะ ที่ซึ่งที่นี่หากินยากนะครับ ซึ่ง ผมอ่ะชอบกิน ของร้านนี้เพราะว่าเคยมากินครั้งหนึ่งแล้วชอบเนี่ยเวลาเรากินพวกขาหมูเยอรมันอะไรพวกนี้
คนเยอะ
นี่คือ appetizer นะหมูกรอบ จิ้มซีฟู้ด
สู้ฟันมาก แล้ว
ขออนุญาตกินก่อนนะครับ